ในหมู่บ้านเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยป่าทึบอันมืดมิดมีเรื่องเล่าหนึ่งที่คนรุ่นเก่าเล่าขานต่อกันมาอย่างไม่รู้จบพวกเขาเล่าว่าในคืนแรมที่ป่าทึบเงียบกริบชาวบ้านมักหลีกเลี่ยงไม่เข้าใกล้หากใครก็ตามเดินลึกเข้าไปในป่าจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังออกมาจากที่ไหนสักแห่งเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่าแต่เป็นเสียงของบางสิ่งที่ไม่มีใครกล้ากล่าวถึงตรงๆเปรตคือชื่อที่ชาวบ้านเรียกวิญญาณเหล่านี้พวกเขาเชื่อว่าเปรตคือดวงวิญญาณของคนบาปที่ถูกลงโทษให้เร่ร่อนในความทุกข์ทรมานเสียงร้องโหยหวนที่ดังออกมาไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดทางกายแต่เป็นความทุกข์ทรมานที่ไม่มีวันสิ้นสุดและนี่คือเรื่องราวของคืนหนึ่งที่คนในหมู่บ้านไม่มีวันลืม ช่วงคืนเดือนมืดกลุ่มวัยรุ่นสามคนได้แก่เอกนัทและชัยตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าที่คนเฒ่าคนแก่เตือนนักเตือนหนาว่าอย่าเข้าไปพวกเขาไม่เชื่อเรื่องผีและมองว่านี่เป็นโอกาสดีที่จะพิสูจน์ว่าตำนานดังกล่าวเป็นเพียงเรื่องแต่งของคนรุ่นเก่า เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงกลัวกันหรือเปล่าวะเอกพูดพลางหัวเราะขณะถือไฟฉายและกล้องวิดีโอที่เตรียมมาเพื่อทำภารกิจนี้โดยเฉพาะ กลัวบ้าอะไรก็แค่เรื่องเล่าไว้หลอกเด็กนะ นัดตอบพลางหัวเราะตามแต่ลึกๆในใจเขาก็เริ่มรู้สึกถึงความไม่ปกติ พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าไฟฉายที่ถืออยู่ในมือช่วยให้เห็นทางเดินข้างหน้าแต่ด้วยรอบข้างที่มืดสนิทก็สร้างความกลัวได้มากเลยทีเดียวด้วยเป็นคืนเดือนมืดและต้นไม้ยังขึ้นหนาทึบน่ากลัว ขณะที่พวกเขาเดินต่อไปเสียงจิ้งหรีดและเสียงรอบตัวที่เคยได้ยินกลับค่อยๆเงียบลงความเงียบที่ผิดปกติเริ่มปกคลุมทุกอย่างทันใดนั้นเอกหยุดเดินเขาหันไปหาพวกเพื่อนด้วยสีหน้าจริงจัง พวกมึงได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าเอกถามพลางกวาดสายตามองรอบตัวชัยและนัดหันมามองหน้ากันก่อนที่ชัยจะพูดขึ้นเสียงอะไรวะกูไม่ได้ยินอะไรเลย แต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไรต่อเสียงแผ่วเบาคล้ายเสียงคร่ำครวญดังขึ้นจากด้านหน้าเสียงนั้นเหมือนเสียงคนร้องไห้แต่ก็แปลกจนแยกไม่ออกว่ามันเป็นเสียงของคนหรืออะไรบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆชัดเจนขึ้นทุกครั้งที่พวกเขาก้าวเดินเอกหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพระหว่างที่พวกเขาเดินต่อทันใดนั้นนัดชี้ไปข้างหน้านั่นอะไรน่ะ ห่างออกไปไม่ไกล พวกเขาเห็นเงาสูงใหญ่ผิดธรรมชาติยืนอยู่ระหว่างต้นไม้ เงานั้นสูงมากจนแทบจะเทียบกับยอดไม้ แขนยาวจนปลายนิ้วแทบลากพื้น แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาขนลุกที่สุดคือใบหน้าของเงานั้น แม้จะมองไม่ชัด แต่พวกเขาก็รู้สึกได้ว่าดวงตาของมันกำลังจ้องมาที่พวกเขา ชัยพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงของเขาขาดหายไป เอกรีบหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย แต่ในภาพกลับไม่มีอะไรปรากฏ นัดหันไปกระซิบ เราออกไปจากที่นี่กันเถอะ แต่ก่อนที่พวกเขาจะท่านได้ขยับ เสียงร้องโหยหวนดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังลั่นจนป่าทั้งป่าสั่นสะเทือน วิ่ง เอกตะโกนและเริ่มออกวิ่งทันที นัดและชัยตามหลังไปอย่างรวดเร็ว เสียงฝีเท้าของพวกเขากระทบพื้นดินดังสะท้อน แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือเสียงฝีเท้าอีกคู่ที่ดังตามมาจากด้านหลัง ทุกครั้งที่เอกหันไปมอง เขาเห็นเงาของร่างสูงใหญ่วิ่งตามมา เงานั้นเคลื่อนไหวเร็วจนน่าประหลาด เหมือนมันไม่ได้วิ่ง แต่ลอยตามมา ชัยที่วิ่งอยู่ด้านหลังสุด สะดุดรากไม้ล้มลงไปกับพื้น เอกและนัทหันกลับมาและพยายามช่วยเขาลุกขึ้น แต่ก่อนที่พวกเขาจะท่านทำอะไร เงานั้นปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าชัย เปรตโน้มตัวลงมาช้าๆ เงาสูงใหญ่นั้นขวางแสงไฟไว้หมด แล้วชี้นิ้วไปทางปากทางเข้าป่า พร้อมส่งเสียงกรีดร้องที่ดังจนป่าทั้งป่าสั่นสะเทือน ชัยตัวแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น จนเอกและนัทต้องรีบแบกร่างของเขาออกมาอย่างไม่คิดชีวิต ในที่สุดพวกเขาก็วิ่งหนีออกจากป่าสำเร็จ เสียงกรีดร้องแหลมสูงที่ดังตามหลังมาก็เงียบไป ทั้งหมดออกจากป่าในสภาพที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว พวกเขาพยายามเล่าเรื่องนี้ให้ชาวบ้านฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ นอกจากคำพูดเดียวของเอกที่ทำให้ทุกคนขนลุก เปรตตัวนั้นมันไม่ได้มองพวกเราเหมือนจะทำร้าย แต่มันเหมือนกำลังเฝ้าบางสิ่งบางอย่างในป่า เราคงแค่เผลอเดินเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่ควรไป พื้นที่ที่มันกำลังปกป้อง หรืออาจเป็นที่ที่มันถูกสาปให้เฝ้าอยู่ตลอดกาล วันรุ่งขึ้นชาวบ้านเข้าไปตามคำบอกเล่าในป่า แต่ไม่พบร่องรอยอะไรนอกจากรองเท้าของพวกเขาที่วางอยู่หน้าต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เปรตอาจจะเป็นเพียงตำนานสำหรับบางคน แต่สำหรับคนที่เคยได้ยินเสียงร้องโหยหวนในยามค่ำคืน พวกเขารู้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า